สวยงาม scatter มาเฉย กดไปห้ารอบนะไม้สี่สิบนะ มาฮะ ยังไม่ combo อะ ดอกเขียวมา ดอกเขียว ดอกเขียวมาสวยงาม สองพันสามร้อย สวยงามฮะ มาดี สี่พันห้าร้อย แล้ว กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเกมสาวถ้ำของเราเหมือนเดิมนะเพื่อน โอ้โห ดูหน้าหน้าเกมเลยเหี้ยลายอย่างสวยนะ <laughs> แต่ว่าถ้าลายนี้ก็ไม่ได้สักบาทนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็อยู่กันที่ทุนหนึ่งร้อยเหมือนเดิมนะครับผมใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ เอ่อขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์กันเข้ามานะ เออ ก็เป็นกำลังใจให้กันในทุกๆวันนะครับ <laughs> ได้มีแรงทำคลิปต่อต่อไปมาลุ้นกันวันนี้จะ หมู่หรือจะจ่า เออ ไปฮะกับเกมสาวถ้ำของเรากันอีกเหมือนเดิม โอ้โห หน้าทองหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทสวยงามฮะ ไปครับผม big win แรกมาเร็วเลยนะ มา ไปต่อเลยครับผม อืม ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่ม Telegram ก็อย่าลืมไปกดเข้าด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยเนาะ ก็เหมือนเดิม อืม เข้ากันด้วยไปกดเข้ากันด้วย เออ เดี๋ยวจะงงว่าเขาเล่นกิจกรรมกันตรงไหนนะ เออ เล่นในกลุ่ม Telegram นะครับ ไปฮะ สวยงามดอกเขียวมาได้วายต่อหน้าทองมาหรือเปล่า หน้าทองไม่มา หน้าทองมาไหม หน้าทองมาไหมล่ะ ต้องมาแล้วนะ โอ้โห เชี่ย เสียดายหน้าทองไม่เข้านะ ไปครับ ลุยกันต่อ สวยงาม สวยงามไหม อื้อหือ เรียบร้อยฮะ โอ้โห ร้อยห้าสิบสามบาทหวานเพื่อนไปต่อนะ ยังอยู่กันที่ไม้ห้าบาทกันอีกเหมือนเดิมนะ ไปครับ มาลุ้นกัน มาฮะ มาฮะ ยังไงฝากเพื่อนๆคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะกันนะครับ โอ้โห ดอกฟ้าก็ไม่ได้ เหลือเชื่อ มา วันเสาร์แบบนี้ อื้อหือ เรียบร้อยไหม โอ้โห ได้อยู่ ได้อยู่ ยังไง อื้อหือ วายมาอย่างเยอะ ก็ไม่ได้ โอ้โห หน้าม่วงมาสวยงาม โอ้โห เอ้า ยังไง โอ้โห ไม่ได้สักตัว มา ไปฮะ สิบมา สวยงาม วายมารอดอกเขียวมาไหม ดอกเขียวมาก่อน โอ้โห เหลือเชื่อ มา สวยงาม scatter สี่ตัวสวยงามฮะ มาครับ สิบรอบแรก แต่ว่าไม้ห้าบาทนะ ต้องลุ้นหน่อยแหละ เพื่อที่เราจะได้ปรับไม้นะเพื่อน สวยงาม สิบบาทแรกมาแล้ว โอ้โห มาหน่อย เพิ่ม เพิ่มคูณไปหน่อยสวยงามครับ มาวายมาดอกฟ้ามา โอ้โห ไม่ได้อีก มาครับ คูณสิบแล้ว ดอกเขียวมาด้วย ยังไงเจมาไหม เจก็ไม่มา โอ้โห อ่ะ คูณเยอะแล้วนะ คูณสิบหกแล้วนะ คูณสิบหกแล้วนะ ยังไงดีเพื่อน ไม่มาจริงๆเหรอ <laughs> ถามจริงๆเถอะวะ โอ้โห เรียบร้อยฮะ เหงาๆไป <laughs> ร้อยหกสิบสี่บาท ไอ้เหี้ย ถามจริงคูณตั้งสิบหก โอ้โห ไปฮะ เรียบร้อย ดอกสุดท้ายมาสี่บาท โอเค มา ไม้สิบบาทแล้วกัน ได้อยู่ ดี ยังดีที่ได้เพิ่มไม้นะ ไปครับ สามสิบ รอบ ว่ายังไงสวยงาม โอ้โห มาดิ สวยงาม โอ้โห ดอกเขียวก็ไม่เข้า ดอกฟ้ามา โอ้โห ทีนี้ดอกเขียวมา ดอกฟ้ามา สวยงามครับผม เต็มช่องไป สี่สิบห้าบาท ไปต่อครับ ยี่สิบสอง รอบเพื่อน มาดิ สวยงาม สวยงาม สวยทุกดอกอะ เออ บอกเลย ดอกฟ้ามา โอ้โห สิบมา ดอกฟ้ามา โอ้โห ได้อยู่ ดอกฟ้ามา โอ้โห มาครับ สวยงามมาก หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท โอเค ดอกเขียวมาต่ออีก สองร้อยแปดสิบแปด บาท คอมโบนี้ว่าไง คอมโบนี้ว่าไง มาอีก หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาทครับ ยังไง เออ จบไป โอ้โห คอมโบนี้ได้อยู่ มา ถือว่าดีดทุนขึ้นมาหน่อยนะ ไปฮะ หกร้อยเก้าสิบหก บาทนะครับผม ไปครับ ไปครับ เคมาไหม โอ้โห ค่อยๆลุ้นกันไปเรื่อยๆ ค่อยๆลุ้นกันไป เออ อื้อหือ เรียบร้อย โอ้โห จบไปเพื่อน มา ไม้ยี่สิบครับผม ได้อยู่ ไปครับ มาดิ เคสวยงาม คิวมาไหม โอ้โห ขอคิวมาหน่อย เปิดช่องไป โอ้โห โอ้โห สวยดอกนี้ อื้อหือ แต่เปลี่ยนไม่สวยเลยว่ะ ไปครับอีกยี่สิบรอบเพื่อนๆ ยังไง ดอกฟ้ามาสวยงามเปิดช่องไป เจมาต่อสวยงามฮะโอ้โหได้ค่อนข้างน้อยนะดอกเขียวดอกนี้สองร้อยยี่สิบสี่บาท ได้อยู่มาขอหนึ่งพันก่อน ขอหนึ่งพันก่อนยังไงเพื่อน ยังไงเพื่อนโอ้โห อุ้ยเอา scatter มาเฉย <laughs> เออ ไปครับสิบรอบนะกับไม้เท่าไหร่วะไม้ยี่ไหม เออไม้ยี่ไม้ยี่ ไปฮะลุ้นกันมาแล้วเปิดด้วยดอกเขียวไปครับแปดสิบบาท ยังไงดี เขียวมาต่ออีกเก้าสิบหกบาทสิบสิบโอ้โห เขียวมาอีกสามสิบหกอื้อหือถ้าเคมานะ เต็มช่องเลยนะโอ้ยคิวดอกนี้เจ็ดสิบสองบาทฮะ เอ้ย คอมโบยาวๆหน่อยดิ อย่าบอกนะดอกเขียวมา ดอกเขียวมาสวยงามฮะโอ้โหเคถ้าเคมานี่เปิดช่องเลยนะ โอ้โหเคมาตอนนี้ สภาพ อือหือรอบสุดท้ายมา โอ้โหเรียบร้อยไปจบไป ได้มาเจ็ดร้อยสี่สิบนะเพื่อน อีกหกรอบไปครับ ได้เล่นไม้สี่สิบอยู่โอเคสวยงามโอ้โหหน้าทองมาหน้าทองโอ้โห เชี่ยหน้าทองโคตรเยอะเสียดายว่ะ เรียบร้อยมาพันห้าไปที่ไม้สี่สิบกันก่อนแล้วกัน โอ้โหเมื่อกี้หน้าทองโคตรเยอะ นี่ได้เฉย ไปฮะ มาลุ้นกันกับไม้สี่สิบของเรา จะเป็นยังไง โอ้โห สวยงาม scatter มาเฉยกดไปห้ารอบนะไม้สี่สิบนะ มาฮะ เริ่มกันเลยมา สวยงามดอกเขียวมา โอ้โหไม่ได้ วายแม่งไม่ติดกัน เจมาต่อสวยงามเปิดช่องไปสวยๆ อือหือ ตกไม่ค่อยสวยว่ะ ได้อยู่ สองพัน แล้วอีกสามรอบมาหน่อย เคมาสวยงามมาเก้าร้อยแปดสิบ มาอยู่ โอ้โหบิ๊กวินไป อีกสองรอบของงามๆเพื่อน อือหือหน้าม่วงก็ไม่ได้เลยเชื่อจริงๆดอกสุดท้ายเคมาหน้าม่วงมา โอ้โหเรียบร้อย เคจบไปเพื่อนได้มาทั้งหมดเท่าไหร่วะ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก บาทได้อยู่ สามพัน แล้วมา ลุ้นกันว่าจบรอบนี้จะเหลือถึงสามหรือเปล่าถ้าเหลือถึงสามได้เล่นไม้แปดสิบนะ สวยงาม เคมาต่อไหมได้อยู่โอเคดอกฟ้ามาหรือเปล่า ไม่มาว่ะ ไปครับ อืมมาลุ้น scatter กันหน่อยเถอะ อีกสักหนึ่งรอบไปเพื่อน สองพันเก้าร้อย แล้วนะ
You're listening to D J P P.
ยังไง โอ้โหเรียบร้อยฮะไป ลุยต่อครับเสียดายวะยังอยู่ที่ไม้สี่สิบอีกแล้วไปฮะ มาดิยังไง ทำไมเงียบเหงายิ่งนี้โอ้โหสองวันนี้สองวันที่ผ่านมา เมื่อวานกับวันนี้ก็แบบโอ้โหเมื่อวานก็ลุ้นกว่าจะ ถึงห้าพันก็เอาเหนื่อยอยู่นะ วันนี้จะถึงหรือเปล่าห้าพัน ไอ้เชี่ยต้องถึงนะสวยงามวายมา เออ ยังไงเพื่อนอีกสิบรอบเก้ารอบแล้ว scatter มา ขอเถอะ ขอร้องเถอะ ขอร้องเถอะโอ้โหเรียบร้อย เหงาอีกแล้วกูเหงาอีกแล้ว อือ เอาโอเคโอ้โหมารอบสุดท้ายว่ะ ได้ลุ้นครับแบบนี้มาจะจบสวยหรือเปล่าจะถึง ห้าพัน หรือเปล่า ขาดอีกประมาณ สามพัน นะเพื่อน สิบมาสวยเปิดได้สวยครับ มาต่อไหมโอ้โห มาดีดอกนี้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทเปิดได้สวยอยู่นะ โอ้โหแต่ยังไม่คอมโบอ่ะ ดอกเขียวมาดอกเขียวดอกเขียวมาสวยงาม สองพันสามร้อย สวยงามมะ มาดี สี่พันห้าร้อย แล้ว เออโอ้โหดอกเขียวมาดอกนี้ ฟื้นเลยว่ะ มาดีดไป สี่พันห้าร้อย เลยนะโอ้โหได้มา สองพันสามร้อย นะ อีกหกรอบน่าจะได้ถึง ห้าพัน มั้ง อีกห้าร้อยเอง หรือเปล่าโอ้โหว่าวไปสองรอบอุ้ยมาโอเคห้าร้อยสวยงาม ห้าพัน แล้ว ห้าพัน แล้วสวยงามครับ ยังไง ยังไงดอกสุดท้าย โอเค ได้มาอีกสามร้อยแปดสิบสี่บาท โอเค สวยงาม โอ้โห สุดท้ายก็มา ดันได้จนถึงเลยนะ โอ้โห ได้มา สามพันสี่ร้อยห้าสิบสอง บาท โอเค สวยงามเพื่อน ก็จบไปนะครับ จบไปที่ ห้าพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะครับผม ใครที่เข้าใหม่ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ